ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับหน้า Steam นะฮะ ไม่ได้มา cast เกมแต่อย่างใด คือวันนี้นะฮะ จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน skin Steam นั่นเองนะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วล่ะ แต่คนที่ไม่รู้ก็ จะดูก็ได้นะฮะ หรือจะไปดูเจ้าอื่นก็ได้ นี่ก็ไม่เกี่ยงกันนะฮะ เพราะก็มีหลายๆคนก็ทำมาแล้วแหละนะ ซึ่งถ้าเกิดใครเบื่อหน้า interface เนี้ย มันจะมี skin ให้โหลดอยู่ นะฮะ หลายเว็บเลยแหละ แต่ ผมชอบ original นะ ก็ผมก็มีเว็บแนะนำอยู่เว็บหนึ่ง ก็ พิมพ์ไปเลยฮะ Steam skin นี่ฮะ แล้ว GameBanana นะฮะ นี่อันแรกเลย ชึบ ซึ่ง skin Steam เนี่ยฮะ มันจะรองรับ กับเวอร์ชัน Steam ของเราด้วยนะฮะ ถ้าเกิด สมมติโหลดSteam เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าเกิดโหลด skin นะฮะ ของเวอร์ชันเก่าๆมาอย่างเงี้ยฮะ แล้วมาใส่เวอร์ชันปัจจุบันเงี้ย มันก็อาจจะไม่ support มีปัญหาบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละฮะ ซึ่งเวลาตอนนี้ก็5โมงนะฮะ เป็นช่วงจ่ายตลาดก็จะเสียงดังนิดนึงนะฮะ เสียงรถวิ่งมาว่อนแว่นว่อนแว่นนะฮะ ตอนนี้จะมาสาธิตเกี่ยวกับนี่ Steam พอง <laughs> skin นารูโตะ Ultimate ฮะ เนี่ย บินจู skin ช่างมันเถอะ ก็จะมีหลายเว็บนะ ผมแนะนำแค่เว็บนี้ หาโหลดได้ฮะ ถ้าโหลดมาใช้ได้ก็ถือเป็นอันโอเคนะฮะ โอเค โหลดตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้ใช้นาน <laughs> อ๋อ ตรงนี้ ชิป มันก็จะมาเป็นไฟล์แบบ WinRAR นะผม รอมันโหลดไปก่อน รอกัน ซึ่งระหว่างรอเนี่ย อุ้ยเสียงอะไร
การจัดหาพลังงานให้เพียงพอและยั่งยืนเป็นสิ่งสำคัญต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐ
อะไร มาจากไหน ปิดหน้า <laughs> ระหว่างที่รอโหลดนะฮะ เราก็มาเปิดหน้า Steam เลยนะผม ถ้าเกิดใครหาไฟล์ Steam ไม่เจอเลยอะไรเงี้ย ให้มากดคลิกขวาที่นี่ฮะ แล้วก็ Open File Location นะครับผม โอเค มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะฮะ หน้า Steam เลยนะ แล้วก็โหลดเสร็จยัง โอเค ถ้าโหลดเสร็จแล้วฮะ ก็เปิดไฟล์แบบ WinRAR ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ปิดอันนี้ไปก่อน ซึ่งบางอันก็อาจจะมีข้อความไม่อ่านนะ เป็นวิธีการลงนะครับผม ก็นี่ฮะ มันก็จะอยู่ในนี่โฟลเดอร์ skin ตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดในคอมไม่มีฮะ ก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเองเลยนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า skin นะครับผม เนี่ยผมก็โหลดมาหลายเวอร์ชันนะฮะ ซึ่งแม่งเก่าหมดแล้ว <laughs> ก็ไม่ต้องทำอะไรกับไฟล์นี้ ก็ก๊อป ลากลงไปเลยครับผม แค่นี้ครับคือนานเสร็จ เป็นนานเสร็จสิ้นนะฮะ ส่วนอันนี้อะไรอ่ะอ๋อช่างมันเถอะ นะครับผม ก็ถือเป็นนานเสร็จนะฮะผมหลังจากนั้นก็เปิดหน้า Steam ขึ้นมา ไปที่ Steam ตรงซ้ายบนนะฮะ แล้วก็ตั้งค่า การตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็มาที่โหมด interface นะครับผม นี่ เลือก skin ที่คุณ ต้องการใช้ใน Steam ต้องรี Steam ด้วยนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนก็เดี๋ยวเมื่อกี้โหลดมานี่มันชื่อไฟล์ว่าอะไรวะ อันนารูโตะ Ultimate บาบาบาว่าไป นี่ไง แล้วก็กดตกลงไปทีหนึ่งปุ๊บ ก็ต้อง restart Steam นะครับผมก็กดรีไป รอสักครู่ให้มัน restart Steam เนี่ยหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นั่นเองนะ นี่คือเปลี่ยน skin แล้วนะฮะ โอเค จัดว่าแจ่ม แจ่มมาก นะครับผม โอเคฮะ ซึ่งการที่เราจะดู เวอร์ชัน Steam นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดูตรงไหน <laughs> อันนี้ไม่รู้นะฮะ ถ้าเกิดอยากปรับเป็นเหมือนเดิมนะผมก็นี่ฮะ ก็กลับมาใช้ skin เริ่มต้นนะผม ตรงนี้นะฮะ แต่ละ skin ก็จะมีจุดเด่น แตกต่างกันออกไปนะฮะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นออกสี ทองทองนะครับผม แล้วก็ในรายชื่อเพื่อนนี่ก็สีทอง ทอง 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 นักขุดทองกันเลยทีเดียวนะผมเหลืองอลาม นะฮะ ก็ ครับผม ถือว่าเก๋กูดนะฮะ สำหรับ เดี๋ยวสอนตรงนี้เลยกัน URL บนนี้นะผม ถามว่า จะหา บางคนไม่มี บางคนมี บางคนไม่มี ทำยังไงดีฮะ มาที่ Steam การตั้งค่า นะครับผม แล้วก็ interface ปะ เหมือนเดิมปะ ตั้งค่า tab bar ไม่ใช่ นี่ตรงนี้ interface แล้วก็นี่แสดงแถบ URL ใน Steam เมื่อสามารถแสดงได้นะฮะ เนี่ยตรงก็จะมี URL ขึ้นมานะผม อาจจะเป็นลองเข้าไปสักเกมปุ๊บ อย่าง Ghost Recon อย่างนี้ปุ๊บ นี่ URL เปลี่ยนนะผม นะฮะ บางคนอาจไม่มีก็ไม่ต้องงงนะฮะ แค่ปรับแค่คลิกเดียวจริงๆครับผม คือเนี่ยตรงนี้แถบ URL นะครับผม ก็ คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง นะฮะ เดี๋ยวผมกลับไปใช้ skin เริ่มต้นแล้วกันนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็มาแค่นี้แล้วครับผม ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ วันนี้มาสั้นจริงๆเลยนะฮะผม โอเคฮะ บายครับผม ปิ้ว
And I feel something so wrong, doing the right thing.